สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการนะครับในการสร้าง Animation Loop นะครับสำหรับการทำตัว Character นะครับที่รันอยู่บน Blender นะครับ ซึ่งนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับเวลาเราไป ใช้ตัว Mixamo นะครับหรือว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในการ run Animation ที่มันมี ตัว pose ท่าทางของตัวละครที่เป็น template สำเร็จรูปหรือแม้กระทั่งการทำ Deep Motion กรณีที่เราได้ไฟล์วิดีโอนะครับอย่างตัว scene นี้เนี่ย จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับที่คือ <coughs> ที่ใช้ก็คือส่วนที่ทำตัว Deep Motion นะครับ กับส่วนที่ทำผ่านตัว Mixamo นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับตัว หมอแคนนะครับกับตัวศิลปินเนี่ยนะครับจะมีท่าทางที่ เฉพาะเจาะจงนะครับโดยการนำเอาภาพจาก วิดีโอนะครับมาทำ post animation โดยใช้ AI ในการถอดรูปร่างท่าทางนะครับจากข้อมือข้อต่อข้อศอกข้อขานะครับทำให้ตัวละครที่เป็นแอนิเมชัน 3D เนี่ยนะครับถูกถอดแบบมาจากตัวศิลปินจริงๆ อันนั้นคือในทางเทคนิคของ Deep Motion นะครับแต่ตัวที่เป็นหลักๆของคลิปวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการทำให้ ตัว pose นะครับของตัวละครเนี่ยมันมีความต่อเนื่องยาวนานตามที่เราต้องการเนื่องจากสุดท้ายแล้วเราต้องทำแอนิเมชันนะครับผ่านการเคลื่อนกล้องไปยังมุมต่างๆ ถ้าสมมุติอย่าง Mixamo มันทำได้ประมาณ 1,200 เฟรม นะครับซึ่งณตอนนี้ถ้าเทียบเป็น ตัววินาทีเนี่ยมันก็จะมีจำนวนวินาทีที่น้อย แต่ที่ถ้าเราต้องการ render ยาวๆนานๆเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเทคนิควิธีการทำให้ตัว timer นะครับตัว timeline ของ character ของ pose เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องยาวนานอย่างเคสนี้นะครับผม จะ render สักประมาณ 4,800 เฟรมนะครับเอายาวๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับจะเห็นว่าปัญหาคือเวลาเรา pose มาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับค่า default ของท่าทางของตัวละครเนี่ยมันจะหยุดอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับแล้ว character ก็จะนิ่งนะครับนี่นิ่งละ นะครับ 1,200 เดี๋ยวเราขยายขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ พอผ่าน 1,200 เนี่ย character จะนิ่งแล้วนะครับยกเว้น character บางตัวที่ถูกทำ loop animation เรียบร้อยแล้วนะวิธีวันนี้นะเรามาดูวิธีการทำตัว loop animation นี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาทำเปลี่ยนนะครับ ค่า default นะครับของตัว timeline ตัวนี้ให้เป็น ในรูปแบบของ nonlinear animation นะครับ เทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิค nonlinear animation นะครับ อย่างเช่นนะครับ case animation ตัว ลำดับตัวละครตัวที่นี้นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับทำใหม่ นะครับ เราก็ทำการ แยกมันออกมานะครับ เป็น animation ตัวที่2นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับเลื่อนมาที่แท็บ Strip นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Action Clip นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่า repeat ตัวนี้นะครับจาก 1 loop 1 circle นะครับให้เป็นจำนวนมากกว่า 1 circle ก็คืออาจจะเป็นสัก 5 นะครับ มันก็จะทำการสำเนานะครับท่าทางกลุ่มนี้เนี่ยขึ้นมาซ้ำทำให้ตัวละครเนี่ยมันเล่นนะครับเล่นแบบต่อเนื่องเลยนะครับ เราจะเอาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราอย่าง 4,800 นะครับ ก็ถือว่า เพียงพอนะครับ ล้นมาเกินก็ลดลงมานะครับเหลือสัก4นะก็จะพอดีนะครับ นี่คือส่วนที่มันทำ repeat ขึ้นมานะครับ เราทำ repeat 4 รอบนะครับ นั่นหมายความว่านี่คือ repeat รอบที่ 4 รอบที่ 3 รอบที่2นะครับ ก็ถอยไปเรื่อยๆนะครับ ตามฟังก์ชันที่มันทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเทคนิคนี้เราก็จะสามารถทำ animation loop repeat ได้ตามจำนวนที่เราต้องการโดยใช้ template นะครับจากค่า default ของ post animation จาก Mixamo นะครับหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่รันอยู่บน ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค วันนี้ผมสุชาติ พรหมีขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิป สวัสดีครับ